สบายดีสบายดีสบายดีท่านผู้ชมท่านสบายดีผ่านด้อเนาะพหุบหอบขาเจ้าเสร็จเก่าชิ้นคือกับส่งเบาลอนสแนลหาบกระดอนค้อนกระปีคือเก่าพี่น้องด้าข้างหลังเตรียมหาหลอกบ่อน้นองเตรียมเสาเหล่าไกลจังหน่อยนิ่นึงแหละทะเลาะเวลาแต่ตอนนี้เ้า ภาพบรรยากาศทางนอกทางนอกภายในนอกทางนอกเหล่ามาให้ท่านผนู้ชมได้เห็นน้ำกันนเนะบรรยากาศกันสิบเบนเดีด่น้องๆเลยตอนถ่ายทำกันประมาณเวลาบ่ายมู่ว,าว่าเกือบหอดสองมงแรงพี่นอ้องๆเลยเรื่องสิบสี่นาฬิกาลุงมาเสดจบนอาหารภายในเหล่าก่อเด้อ เป็นเรืต่ตันสี่พี่น้องแกเป็นแล้วตันสีเนี่ยเ้ืมุงเงบนตาเนี่ยเด็ดกระโด้เด็ดช่วงมีหน้ามีสากระชื่หอนหนาสงการเลยพี่น้องเอ้ยเลออยูบอกพี่น้องมาลุม 弄弄，叫。 ลมโโลมแรงลมแรงลมแรงไปทางในเลยคนสบางนน,ออน้ำ เดดแล้วท่านผู้ชมเดดพ,พิโลกิโลเบอร์มาสองมึงล้ลยมือเลยโอนโอบอร์มาสองหลยมือหลายวันเห็นผลนเลยท่านผู้ชมเลย ตะไข่ก็ได้ไม่แลงต้องมาขึ้นน้ำให้เขาแล้วอน,นเหี่ยวพดชทีบเลยเดี๋ยวจะมาแหวมังงงเต็มเลยไป่ิมมันขยะก,ก่อนเอ,อ่อใส่คนลองข้าวูดจิบยุยเหียบยัยบงโมนองไล่มาน้ำกันคนละับกระดดโค่นกระปี้ ลุยทั้งหังเยัง่านผู้ชมนี่จะป่าน่ะป่าพะกุ้งเดี๋ยวมันตายเด็ดตายแห้งเนาะมันเด็ดล่ข้างกระเสียงยางเลยุ่นผู้ชมดข้างเซียงย่างคือดังขั้วขั้วคุณผู้ชมอหาหลเบิ่งเงินข้างฝนข้างมีดจนตรงมีเลยกูกู

ยอดเลยแดดอยาก็ตุ้เป็นสีเหลืองสีเหลืองทองเลยต้นยังเหรียต้นอะไรท่านผู้ชมพระ่านผู้ชมมาลุยแดดเลยมันนี่อืมโอ้ยถือก็

จอมปวกกำกันทุกคนจอมปวกก็เป็นอย่างนี้น,น,นี่เป็นเหลมแจอมปวกเ,เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แตกให้ข้อหัวเนี่ยเอาแปะมาลูบหน,น,น,น่อยหาอะไรผสมต้นสะเดาต้นหญ้าหอนขับพี่หน่อยเดี๋ยวติเปิดน้ามันเอามาหุงซุป ต้นเสาหมดแล้วทำโซ่หอนไปแล้วมาจิ่มขยะก็มาจิ่มไก่โพดเ็น่าก็ได้หมกกิ้มไก่บ่ได้พี่น้องเนี่ยอือานเขาห็นโอ้ไปแล้วผม อากาศห่อนเอา้าพี่น้องเอ้ยส่วงบัวาอยู่ใส่อยู่นึงอ่ะบาวาัวทั้งทั้งใดน้อพี่น,อน้องเนาะอากาศบ้านเห้องห่อนเนี่ยย่างกลับมาหมูเกาแหท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปเพิ่งหมูหุงก่อนหมูหุงกับตายเด็ดที่เป็นสุกกับสุกตายเด็ดเด้อหมูหุงกัน แดดเผาเงี้ปิดเอากงี้ย่างกระสีนนุ่มๆคือตัวเงี้ยผาฟักบุ้งมาลงมาละโอ้โห่แดดแห้งมาละกอต้นหยุบต้นใบหยุบแค่นี้มาละกอไ อกอมันหล่นได้เลยเห็นม,มันหล่นเมื่อกี้ท่านผู้ชมไอ้มา,ามากเหี่ยวบ่หรือมางยังหล่นเนี่ยออกชิ้เหลืองๆเลยแหละกินอยู่บ่า

làm ว่าก hey. ็เด e. ิคนเดีว้ยวนวัยิดว่าหน้ำทั้ง <eyes> ล <secondary> ังไว้พอจิมาเปิดนาำก็เลยิดเลียบนี่ก็สนับนคนเดียเปิดนาำล้าง เล่าทั้งนาเล่าเนี่ยรื่อมาปิดว่าวใหญ่ทั้งนาเปิดน้าหดมันก็ได้แล้วล่างหู้เพิ่มเจ้าไปทิมขยะแล้วกับมาเวทปิดน,นั้งมาหูเพิ่มง่วไปายประมาณนี้นโอเคก็เดื้อคนในบ้านสำหรับคลิปนี้กัประมาณนี้เนาะ ในมัคองเพิ่มเลยสามหน่วยเิ็นไปล่างหน,น,น้าที่นทั้งหนามหมดแล้วเค้ปคนเค้ทันใหมไล่หน้าหยิบหน้าบุกขอบใจทุกคนเด้อคลิปนี้ข้าวเก่าข้าวมาสบายดีสบายดิบาย,บาย